จะพูดอะไรสักนิดไหมคะ จะอวยพรคุณจะพูดอะไรเกี่ยวกับงานนี้สักหน่อยไหมคะ เกี่ยวกับคุณแม่เนี่ยค่ะ พูดไหมคะ เชิญพูดสักหน่อยเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงคะกับงานวันนี้สำหรับงานของคุณแม่เนี่ยค่ะ ค่ะอยากฟังสักนิดหนึ่งว่ามีความรู้สึกยังไงลูกๆหลานๆ
ก็ภูมิใจในตัวคุณย่ามากๆค่ะ มาเชียร์ทุกปี แล้วก็อยากให้มีงานดีๆอย่างนี้ทุกปี ค่ะ แล้วก็ดีใจที่ หลายๆคนยังให้ความ ระลึกถึงเพลงเก่าๆ นักร้องรุ่นเก่าๆ แล้วก็appreciate
ขอบคุณค่ะ แล้วน้องชื่ออะไรเอ่ยชื่อหน่อยสิสวยๆสาวๆบอกเลยชื่ออะไรคะหลานสาวฮะ
ชื่อแพร แพรค่ะ
บอกชื่อตรงชื่อจริงเป็นเลย
ชื่อแนทธานิกาค่ะ
น่เห็นไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ พี่น้องสวยไหมคะ หลานนะคะหลานคุณย่าจันทนาค่ะ ก็บอกว่าวันนี้พี่จันฮะรู้สึกพี่จันเป็นยังไงอะหลานๆลูกๆมากันอย่างนี้สักนิดนึง
ก็ดีใจนะคะที่ว่า ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เพราะตัวเองไม่เคยคิดว่า จะมีคอนเสิร์ตของตัวเองไม่เคยคิดมาตั้งแต่เข้ากรมโฆษณาหรืออะไร เพียงแต่ชอบร้องเพลง แล้วก็ไปร้องที่ไหนที่ไหนก็เต็มใจไม่คิดจะจัดงานของตัวเองเพราะว่าคิดว่ามัน ยังทำได้ไม่ดีพอนะคะแต่ทีนี้คนที่จัดให้ คือน้องเปา คุณจารุรินทร์คุณแจ๊ด ก็กรุณาจัดให้เนี่ยพี่ก็ขอบคุณทั้งสามคนนะคะ
ก็เป็นภาพประทับใจนะคะสำหรับครอบครัวของคุณจันทนา ตอนนี้ลูกๆหลานๆก็เชิญลงไปนั่งชมดีไหมอย่าลืมชูป้ายไฟนะนั่นแหละป้ายไฟยังสวยชูไปเรื่อยๆเลยสดชื่นดี ตอนนี้ต่อไปลูกจ๋า
ครับครับเดี๋ยวขอบพระคุณตรงนี้ท่านนะครับแต่ป้าจันยังอยู่ก่อน มีขออีกหนึ่งภาพนะครับช่างภาพขออีกหนึ่งภาพ
เดี๋ยวนะคะขออีกช่างภาพขออีกภาพหนึ่งกำลังจับภาพกันใหญ่เลย ค่ะ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมคะ
ครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวน่ารักของป้าจันด้วยนะครับ ยังมีช่อดอกไม้อีกครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวลูกๆหลานๆญาติๆก็นั่งนะคะ เถิบมาข้างนั่งข้างหน้ากันหน่อยก็ได้นะคะจะได้เห็นชัดๆค่ะเก้าอี้ไหนว่างก็มานั่งเจ้าของเก้าอี้มาก็ลุกหนีแล้วก็ไปนั่งตัวอื่น
ครับ